ไม่ใช่เพราะอยู่ในเหตุการณ์แต่มีความรู้สึกว่าถ้าวันนั้นมันเกิดเรื่องเนี่ยเราเกิดเรื่องหมดทุกคนเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วผู้ชายคนนั้นน่ะมีปืน
ใช่
ค่ะถึงแม้จะข้อของจอนเนี่ยก็ตัดสินใจยากแต่นกจะเป็นคนที่ถ้าคนไม่ให้เกียรติเนี่ยจะของขึ้น
ของขึ้น
แต่นี่ของแค่คนคนเดียวใช่ไหมนี่มันหลายคน <laughs> เลยนึกว่าเป็นข้อนี้
เห็นอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยครับคุณจอห์นนี่ข้อ2ทำไมครับวันนั้นมันเจ็บมากนะหรือยังไง
สัญชาตญาณ
ใจแค่ประตูบานหนึ่ง
มันก็เปลี่ยนรูปหน้าผมไปนิดนึงเหมือนกันนะฮะ
เรียกข้อนี้เลย
เลือกข้อนี้เพราะว่าโดนกับตัวเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นมา เขาก็วิ่งอีกหลายทีเหมือนกัน ผมก็สร้างเรื่องให้เขาวิ่งอีกหลายทีเหมือนกันแต่ว่า
พี่จิมขำตลอด
เขาก็พยายามดึงตัวเองไว้นั่นก็คือเขาก็ไม่ทำอีก
ครับ พี่จิ๋มครับ
จริงๆแล้วมันยากทั้ง3ข้อนะคะแต่ว่าข้อ3จะไม่ค่อยมองเท่าไหร่เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันน่าจะทำ
อ๋อตายแล้ว
นี่เห็นไหม
จริงๆ
หนูรู้ใครเห็นไหม
อารมณ์เดียวกัน
เพราะคนแบบนี้นี่เองฮะ
พี่ต่อยฮะสองคนนี้คล้ายๆกัน
ผู้ชาย คือผู้ชายอย่างนั้นไม่น่าเปลี่ยนความคิด
ครับ
ตัดออกไป ควรจะทำ
โอ้ย เลยคิดว่าข้อ2แน่นอนเอาละครับ
คิดว่าข้อ 2เพราะว่าเป็นคนที่เขารักแล้วก็เมื่อมาถึงเวลานี้เนี่ย พอนึกย้อนไปแล้วมันเสี่ยงไปนิดนึง
มันเสี่ยงไปนิดนึง3ข้อด้วยกันครับข้อแรกคือหนีเสือปะจระเข้ข้อที่2สุภาพหน่อยนะและข้อที่3ขอโทษเดี๋ยวนี้3ข้อนี้ถ้าเกิดย้อนกลับไปได้คุณคิดว่าข้อไหนเป็นข้อที่คุณไม่น่าทำที่สุดเลย
ค่ะ ข้อ2ค่ะ
สุภาพหน่อยนะถูกต้อง2คนครับ ทำไมครับเหตุผล
ก็อย่างที่ คือคุณโจนี่เป็นคนที่นกรักที่สุดอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้ววันนั้น อย่างที่บอกว่ามันวู่วามจนไม่ได้สติจริงๆอ่ะแล้วก็พอไปเห็นสภาพเขาที่อยู่ใต้ประตูพี่ เขาไม่รู้เรื่องเลยเขาร้องโอยโอย แล้วก็แบบไปเห็นเขาตอนที่เขาต้องโดน
พี่ต่อยฮะ ขอแทรกนิดหนึ่งคนใช้ยังร้องไห้เลย
เหรอฮะ
คนใช้นั่งร้องไห้
นึกว่าตายแล้ว
นึกว่าผมตายแต่ว่าผมแต่จริงๆแล้วจุดนั้นผมก็ไม่โกรธเขานะฮะมันไม่ใช่แค่ประตูทับลงมาพี่ต่อยลองนึกสภาพดูว่ามันคือชนประตูเข้ามาทั้งอันก่อนคือกระแทกก่อนแล้วก็ค่อยทับอีกทีมัน2 step แต่จุดนั้นจริงๆแล้วก็คือไม่โกรธเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ผมโกรธจุดที่ผมเป็นคนกลัวเข็มคนหนึ่ง แล้วทำผมโดนฉีดยาเต็มไปหมดเลยฮะคราวนี้ ผมไปนอนอยู่บนเครื่องนั้นเดี๋ยวเขาก็จะฉีดสีนู่นฉีดสีนี่โอ้โหฉีดไม่รู้กี่เข็มผมบอกผมโกรธคุณที่สุดก็เพราะทำให้ผมโดนฉีดยาเยอะนี่แหละ ไอ้เรื่องชนผมไม่โกรธ
แต่ดูแล้วเห็นไหมครับว่าเขาน่ารักกันจริงๆเลยแล้วก็เหมาะสมจริงๆเราพักตรงนี้สักครู่นึงเดี๋ยวมาดูความลับที่สามอย่าไปไหนนะความลับนี้น่าสนใจจริงๆเพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวินาทีเลยครับเป็นวินาทีเลยสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนรายการ
เฉพาะ
คนรู้ใจ
กลับมาสู่รายการเราอีกครั้งครับลับเฉพาะคนรู้ใจกับคุณจริยาแอนโฟเน่นะครับเราได้ฟังข้อที่2ไปแล้วคุณจะเห็นว่าความลับข้อนี้ของเธอคือเรื่องเกี่ยวกับวิงนะครับพูดง่ายๆว่าโมโหจนควบคุมสติไม่อยู่แล้วพูดง่ายๆว่าทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นแต่หลังจากที่มีลูกชีวิตคนเราไม่น่าเชื่อเปลี่ยนแปลงไปได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะก็ เลิกแล้วก็ก่อนที่จะรู้สึกโกรธรู้สึกโมโหเนี่ยพยายามคิดแล้วก็ระงับอารมณ์แล้วก็นับถึงเท่าไหร่ก็นับไปเลย
เดี๋ยวนี้สบายขึ้นเยอะคุณจอห์นนี่เลย happy ขึ้นเยอะระยะหลังไม่ค่อยต้องหวาดผวาประตูนะ เมื่อก่อนเดินเดินผ่านประตูไม่ได้นะครับเดินเดินเฮ้ยประตู ไม่ได้ครับใจมันคอยพะวงประตูมีคนมีเป็นโรคกลัวจิ้งจกกลัวตุ๊กแกอะไรก็ช่างคุณจอห์นนี่กลัวประตูเห็นไม่ได้เห็นประตูแล้วเสียว ตอนนี้มาดูความลับที่สามกันบ้างความลับที่สามเสนอโดย
แมคโดนัลล์อร่อยรสสนุกล้ำ
ความลับข้อที่3เราเสนอโดย McDonald's อร่อยรสสนุกล้ำต้องไปที่ McDonald's นะครับลูกๆได้พาไปทานบ้างป่ะ
ไปบ่อยค่ะเขาจะชอบค่ะ
ใช่ไหมผม
น้องเจมส์ชอบมาก
อ๋อเหรอเจมส์เราชอบ double cheeseburger นะเธอชอบเหมือนเราหรือเปล่า โอเคโอเคใช่ได้ตอนนี้ซี้มากครับตีสนิทกับผู้ชมในห้องส่งไปอยู่กลางผู้ชมในห้องส่งเลยแม่น่ารักจริงๆเด็กคนนี้ happy สบายใจดีแล้วก็เจมส์โบกมือให้เราหน่อยนะ เห็นแต่มือเห็นแต่มือโอเค ข้อลับที่3เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของคนคนหนึ่งที่ได้ประจักษ์กับความรัก เรื่องราวของผู้หญิงสวยของผมคนนี้ที่อยู่ตรงนี้เรารู้จักเธอในฐานะนักแสดงที่มีฝีไม้ลายมือสูงมากในทุกบททุกบาทที่เธอเล่นเธอจะทุ่มเทให้มันอย่างที่สุดและอยากจะทำให้มันดีที่สุด
ค่ะ
คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความรักเหมือนกันแต่คราวนี้เป็นความรักในบุคคลที่ตัวเธอได้ประสบพบมา แต่เราไม่ถามไม่ง่ายว่าเธอรักใครที่สุดหรือรักใครยังไงตอนนั้นไม่เอาเราจะพูดถึงวินาทีครับ วินาทีที่เธอได้ประจักษ์ว่าความรักนี้มันมีคุณค่าขนาดไหนและมันเป็นอย่างไรมันเป็นวินาทีที่เธอแวบขึ้นมาแล้วเธอรู้เลยว่านี่แหละรัก คนแรกที่เราจะพูดถึง <coughs> ประทานโทษครับเรื่องนี้นี่เกิดขึ้นเมื่อตอนอายุประมาณ12ปีที่เธออายุประมาณ12ปีคนแรกที่เราจะพูดถึงนี้ก็คือคนที่เธอทั้งบูชาและทั้งรักมากๆก็คือคุณพ่อของเธอแต่วินาทีนั้นน่ะ มันเป็นวินาทีนี้หรือเปล่า เราให้ชื่อเรื่องนี้ว่าพ่อจ๋า นกรักพ่อ
ก็คือกับพ่อเนี่ย คุณพ่อเป็นคนใจดีมากนะคะแล้วเป็นคนที่เป็นสามีที่ดีแล้วก็นกจะเป็นคนที่เห็นแบบอย่างอะไรดีๆในตัวพ่อแล้วก็จดจำแล้วมันฝังอยู่ในความรู้สึกแล้วก็ พ่อเป็นแบบอย่างเกือบทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับตัวนกอะค่ะ
ครับ
แล้วพ่อเนี่ย มีอยู่ช่วงหนึ่งแกหันเหไปเล่นการเมืองค่ะพี่ต่อยแล้วก็เคยได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
แล้วก็เล่นอีกสมัยหนึ่งในช่วงที่นกอายุ12เนี่ยค่ะ แล้วก็แกเป็นคนที่คือแกเป็นคนซื่อมากแกเป็นคนดีมากแล้วแกไม่ค่อยทันกลโกงของคนเท่าไหร่
อืม
แล้วสมัยนั้นแกก็พลาด
อืม
ไม่ได้ ปีนั้นน่ะตอนนั้นนกอยู่กรุงเทพไม่ได้อยู่กับพ่อไม่ได้ไปช่วยพ่อหาเสียง
อืม
ไม่ได้ไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันตรงนั้นแต่นกก็คือเป็นห่วงอยู่ตลอดนะคะเพราะรู้ว่าเขาต้องเหนื่อยมาก
อืม
แล้วก็สมัยนั้นเขาก็ไม่ได้ เขาไม่ได้เนี่ย เขาเสียใจเขาเฮิร์ตเยอะมากเพราะว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนเขาอะไรเงี้ยค่ะที่มันพลิกเกมกันทำให้เขาพลาดตรงนั้นเขาไม่ได้
อืม อืม
แต่ว่าวันที่รู้ผลที่ประกาศผลนะคะนกไม่ได้อยู่กับพ่อนกอยู่กรุงเทพนกก็นั่งดูอยู่ว่า แต่ก็ <laughs> นกก็นั่งดูอยู่ว่าพ่อได้คะแนนเท่าไหร่ตามจุดต่างๆก็นั่งลุ้นจุดนี้มาแล้วจุดนั้น ลองลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า พอสรุปทั้งหมดก็คือพ่อไม่ได้ นกรู้ความรู้สึกของพ่อว่า เขาลงตรงนั้นไปเยอะแค่ไหนแล้วเขาเป็นคนที่
เขาลงไปทั้งชีวิต
เขารักเพื่อนอ่ะเขารักอาชีพของเขาแล้วเขาแบบว่าเขารักงานเขาคือตอนที่เขาเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขาอยากทำตรงนั้นต่อ แล้วเขาเฮิร์ตแล้ว นกมีความรู้สึกว่า นกเป็นห่วงเขามากมากมากแบบตรงนั้นนกไม่อยู่นกไม่รู้พ่อเป็นยังไงนกไม่เห็นภาพไม่อะไรเงี้ยวินาทีนั้นนะคะมีความรู้สึกว่า อยากอยู่กับเขา
อยากใกล้ชิดเขา
<laughs> ใช่ใช่อยากเป็นกำลังใจ
และได้รู้ว่าเรา รักเขามากแค่ไหน
ค่ะวินาทีนั้นรู้สึกเป็นห่วงมาก
วินาทีแรก ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเธอ ความผูกพันกับพ่อนะครับแล้วก็จริงๆพ่อคือแบบอย่างทุกอย่างในชีวิตของคุณ
ทุกอย่างเลย
ผมว่าถ้าท่านดูอยู่ท่านจะรู้สึกภูมิใจมาก
ก็ไม่เคยบอกพ่อค่ะ แต่อยากให้พ่อรู้
ว่าลูกคนนี้ภูมิใจพ่อแค่ไหน
ภูมิใจมาก
คราวนี้มาถึงเรื่องของคุณแม่บ้างครับเรื่องนี้เราก็ให้ชื่อเรื่องเหมือนกันครับว่า แม่จ๋านกรักแม่
<laughs> ก็ นุกเป็นคนที่เวลารักเพื่อนรักใครรักแฟนรักพี่จิ๋มรักพ่อรักแม่ไม่ค่อยแสดงออกนะคะคือทุกคนจะรู้ว่าค่อนข้างจะแข็ง แล้ว กับแม่เนี่ยจะเป็นคนที่ทะเลาะกับแม่มาโดยตลอดเป็นปกติของลูกสาวอะค่ะมีอะไรก็ แม่อย่างนั้นสิแม่ก็จะแบบว่าทะเลาะกับนกด้วยอะก็คือแบบความที่นิสัยเหมือนกันมากใกล้กันมาก แล้วก็ไม่ค่อยทำอะไรที่ดีๆให้กับเขาอะค่ะ รู้ตัวนะคะรู้ตัวแล้ว วันที่นกต้องคลอดลูกคนแรกคือน้องเจมส์เนี่ยค่ะ คือยังไงอะธรรมดาเราก็รักแม่อยู่แล้วเรารู้แต่ว่า พอลูกออกมาแล้วแล้วจอนเขาก็ยกมาให้เนี่ย ตรงนั้นแบบนกไม่เชื่อตัวเองนะนกว่าลูกผู้หญิงทุกคนรู้สึกได้แบบนกไม่เชื่อตัวเองเลยว่าเฮ้ยทำไม ผู้หญิงบ้องๆอย่างเรารักเด็กคนนี้ได้มากขนาดนี้แบบมันรักจริงๆพี่ ก็เลยรู้สึกว่าแม่รักนก รักนกแบบนี้ค่ะ
แม่รักนกแบบนี้
ค่ะใช่ ก็แล้วก็มีอยู่ เมื่อ2 ปีที่แล้ว ไม่ได้พูดเพื่อเอาใจพี่ต่อยนะคะนกได้ดูรายการทวายไลท์โชว์เทปพี่อีทดวงใจพูดถึงแม่ในวันแม่ พี่อีทเอาดอกไม้ไปไหว้แม่ทุกปี นกเพิ่งได้รู้สึกตัวเมื่อตอนอายุ30อะค่ะว่าทำไมนกไม่เคยเอาดอกไม้ไปไหว้แม่เลย แล้วก็ นกก็เลยวันแม่ของปีต่อมานกก็เลยเอาดอกไม้ไปไหว้ผู้หญิง2 คน
คนหนึ่งคือ
คนหนึ่งคือแม่
อีกคน
อีกคนหนึ่งคือพี่จิ๋ม
นั่นคือวินาทีแห่งความรักที่เมื่อเธอคลอดลูกแล้วเธอก็รู้แล้วครับว่า คนเป็นแม่นะรู้สึกขนาดไหน กับลูกเลยรู้ว่ารักแม่มาก
ค่ะ
ครับ แม่ดูอยู่ก็คงดีใจเหมือนกัน
อยากให้พี่จิ๋มรู้ด้วยค่ะว่านกก็รู้สึกแบบพี่จิ๋มเหมือนแม่อีกคนหนึ่ง
ข้อที่3เป็นเรื่องเกี่ยวกับสามีบ้างนะครับพ่อเป็นแบบอย่าง คุณแม่ มาตระหนักเอาตอนมีลูกเมื่อตอนอายุ30อะไรอย่างที่พูดนะครับมาตระหนักเอาตรงนั้น แล้วคนที่3คือสามีข้อนี้เราให้ชื่อว่าจอนนี่ฉันรักเธอ
เขินจังชื่อเรื่อง ก็คือนกกับคุณจอนนี่เนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนร่วมงานกันคือละครเวทีใช่ไหมคะก็เป็นการที่ค่อยๆทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าชอบเรื่อยๆจนกระทั่งมาเป็นความรัก ก็ รักคนนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้แล้วก็ จนต่อมามีความรู้สึกว่าเราน่าจะใช้ชีวิตด้วยกันได้ลงตัวเพราะว่ามีความคิดเห็นอะไรหลายๆอย่างตรงกัน ค่ะ แล้วก็ คือสักพักหนึ่งก็ น้องมีเหตุการณ์ในชีวิตอีกอย่างนึงคือเคยทำธุรกิจแล้วก็ มันขัดสนเรื่องเงินทองคือตอนนั้นมันช็อตมาก ช็อตจริงๆแล้วมันจำเป็นต้องใช้ในอีกไม่กี่วันต่อมาแล้วไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครเพราะว่าทำธุรกิจไม่เป็น จะ จะไปยืมธนาคารอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากทำคือทำไม่เป็น ก็ไม่รู้จะคุยกับใครก็เลยบอกเขาบอกว่าลองบอกกับเขาดูบอกจอน นกช็อตจริงๆเนี่ยช็อตแล้วแบบมันไม่รู้จะทำไงอีกไม่กี่วันต้องใช้เงินเขาเห็นนะคะว่านก ค่อนข้างจะเครียดกับเรื่องนั้นเยอะทีเดียว เขาก็บอกว่าเงินในธนาคารเขาก็ให้ไปเบิกให้หมด
ตอนเป็นแฟนกันเนี่ย
ซึ่งใช่ซึ่งก็เงินเขาหามาได้ทั้งชีวิตเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกทีที่รู้สึกมากๆก็คือตอนที่นกขับรถชนเขาไปแล้ว <laughs> ที่วิ่งไปแล้วนั่นนะคะแล้วก็ ตกใจว่า ตัวเองทำเขาลงไปขนาดนั้นเราเสียใจมากเลยแล้วว่าเขาฟื้นขึ้นมา นกก็ขอโทษเขาก็บอกเขาบอกขอโทษนะ
เขาว่าไง
เขายิ้มยิ้มเขาไม่ว่าอะไรสักคำเขาไม่บ่นเขาพูดติดตลกว่าเนี่ยเขากลัวเข็มอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ก็ เขาไม่โกรธอ่ะคือดีใจอ่ะพี่ <laughs> ดีใจนึกว่าแบบอาจจะต้องแบบเสียเข้าไปแล้วหรือเลิกกัน
เขาน่ารักจริงๆและในวินาทีนั้นก็ได้รู้ว่า เรารักผู้ชายคนนี้จังเลย แต่3 วินาทีทุกทั้ง3ข้อมันมีค่ายิ่งใหญ่ทั้งนั้นผมจะไม่พูดว่าข้อไหนยิ่งใหญ่แต่บังเอิญเราทำรายการแล้วมันต้องเลือก เอาสักอย่างหนึ่งว่าใช่ไหมฮะวินาทีไหนที่ติดตาตรึงใจเธอที่สุดในความรู้สึกตรึงใจสุดในเรื่องที่เกิดขึ้นกับการประจักษ์ว่าความรักเกี่ยวกับคน3คนคือพ่อแม่และ
ลับ
สามี
ลับเฉพาะ
1 2 3 กดครับ